ปุยเมฆนักแสดงในสังกัด GMMTV ติดเชื้อโควิด-19 อีกราย เรียกได้ว่าทยอยออกมาแจ้งข่าวติดเชื้อโควิดกันไม่ขาดสายสำหรับนักแสดงในค่าย GMMTV ล่าสุดถึงคิวของนักแสดงสาวมากความสามารถ ปุยเมฆนภสรได้ตรวจพบเชื้อโควิด-19 โดยทางต้นสังกัด GMMTV ได้แจ้งว่า GMMTV ขอแจ้งให้ทราบว่า ปุยเมฆนภสรนักแสดงในสังกัด GMMTV ได้เข้ารับการตรวจ RT-PCR หาเชื้อโควิด-19 ที่โรงพยาบาลในวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด-19 และแพทย์ผู้รักษาได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียว จึงได้ทำการแยกกักตัวที่บ้าน เพื่อติดตามอาการและรักษา รวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไป ทางปุยเมฆและบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง และใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมา ให้ทุกคนเฝ้าระวังเพื่อสังเกตอาการของตัวเองแล้ว โดยงานทั้งหมดของปุยเมฆจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี GMMTV ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคน ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยสาวปุยเมฆเป็นจำนวนมาก